เอ้ยหรอโอเค
มึงถึงขั้นนี้เหรอไอ้ดีนะ
หรอครับหรอครับ หรอครับ
ครับพี่
หรอครับผมไม่ได้ยินเหรอ
ใจเย็นครับ
ไม่ได้ยินเหรอ
ใจเย็นครับ
ไม่ได้ยินเหรอ
ว่าอะไรล่ะ
ไม่ถามว่าไม่ได้ยินเหรอไม่ได้ยินหรืออะไรหรือเป็น
ก็ได้ยินแล้วเป็นที่อะไร
มี power ไอสัตว์มึงเก่าป่ะไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้ยิงก่อนเหี้ยอะไรในแบ็คบ็อก
ร้องเหี้ยอะไร
ยิงก่อนคุย
ร้องอะไร
อ่ะมึงเปิดนะอันนี้กูเอาจริงนะอ่ะเอาจริงนะกูเอาจริงนะอ่ะแล้วแต่มึงนะไอสัตว์แล้วแต่มึงนะไอ้เหี้ย
กูตีอยู่แล้วกูตีอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูตีอยู่แล้วมาเปิดอะไรมึงเอ๋ออะไรอ่ะ
ได้
มึงละเมอไม่ได้เลยคิดว่ามึงใหญ่หรืออะไรเปิดไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
ได้ยี่ก็ได้มันดิอย่างเงี้ย
ควายอะไรเฮียเอ๋อไอ้สัตว์
ได้ดีได้ดีโนนไม่ได้
เอามีแต่ตัวมึงหลงดีกว่า
ไอ้เฮียกากไอ้เฮีย
แล้วมึงเห็นกูเป็นแก๊งเล็กเหรอไอ้สัตว์ฮะต้องมายอมเหรอไอ้ควายมั่นใจเหี้ยอะไร
ดีได้มึงก็มาดิมึงก็มาดิสัตว์
ร้องไอ้
มึงก็มาดิเดี๋ยวมึงเจอกันสภาเดี๋ยวเจอกันสภาไอ้น้อง
เต็มนาย
กลับไปไม่เคมึงยังแพ้อยู่
เราเป็นแก๊งเล็กเราต้องแบบ
ขอหน่อยครับเฮีย
กลัวมันก่อนเอง
1682
โง่ๆอ่ะไอ้เหี้ย
สามอันเนี้ยเอ้ยสี่อันเลยครับ
ได้ดิวะนนท์
สี่อันเลย
กลับไปไม่เคแก๊งกระจอกกระจอกพันนั้นมึงยังแพ้มันได้เลย
สวยครับเฮีย
ถ้าเจอพี่บอลขอตบบองสักทีนะพี่บอล
ไม่ปรับไม่ปรับไม่ปรับผมมาเพื่อกระทืบคนผมไม่ได้มาเพื่อแจ้งปรับอะไรมันเงินผมมีเยอะแล้วดิ เรากระทืบกันเอามันดีกว่าน้องไอ้เหี้ยต้องอย่างงี้โอ้ หิวจัดไอ้เหี้ยโทรศัพท์เครื่องเดียวมันยังเอา
โจกอยู่กูโจกอยู่ไอ้เหี้ยนี่กูโจกอยู่ไอ้ของไม่อย่างเยอะอ่ะ
มันปล้นกูด้วยนะ มันปล้นกูด้วยนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูว่าแม่งไปสภาก่อนเจอกันหน่อย
ไอ้ปลาหมอข้างดำ100 ตัวเอาปะศพนี้
นี่ปลาหมอข้างดำ100 ตัว
ปลาหมอข้างดำ100 ตัวไม่รู้เอาไปทำอะไรอ่ะ
หิวจัด เอาไปแดกเดมึงอยากได้มึงก็เอาไปวะ
พี่ม้าไปอื่นมา
โอ้พี่ชากินเหล้าป่ะพี่เอาเหล้าป่ะเอาเหล้าป่ะ
มาถึงก็ตีเลย
เบียร์มันจะได้สมองไม่นั่นนะ
ของเต็มตัวกู
อันนี้ขั้นต่ำ100 ใบนะสวนบัฟจกขั้นต่ำใน100 ใบมีให้เห็น
เขาจะมาเซตสองไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรผมรวย
เฮียเอาหมดเลยนี่เฮียไม่เหลือ
ตายผมจะไปอิจฉาคนอื่นทำไม
ปลาอะไรอะไรคือปลาหมอคางดำคืออะไร
แล้วมันก็จบมาแล้วอ๋อได้ละ
ผมไม่ได้มานั่งไล่คนออกประเทศนะ
เฮียขอตัวเฮียผมขอนะ
ถ้ามันทำอะไรแย่ๆผมเอาอยู่แล้ว
คนนี้มาเวอร์จัดอะพี่พกโกคอยมา1 เหรียญ
ให้ของไปขึ้นมา
เดี๋ยวผมเอาไปเอง
เนี่ยมึงปล้นแล้วไม่เหลืออะไรให้เลยเว้ย
เฮียครับ
ไม่มีอะไรปล้นหรอก
ได้ งั้นก็ไปสภาเลย เยอะไปสภาเลยเยอะไปสภาเลยเซิร์ฟปิดไม่ใช่หลังเปิดไงหลังเปิดไงจะได้เตรียมตัวสองฝ่าย
มึงจะไปด้วยรถกูนั่งได้4 คน
แล้วเตรียมตัวสองฝ่ายครับผม มันแน่นอนหลังเซิร์ฟเปิดอัปเดตดึม หลังเซิร์ฟเปิดอัปเดตบึ้มเอาไอ้เหี้ยนี่เอาไม้กวาดกูไปทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ ไม่มีปัญญาอีกแล้ว ไม่มีปัญญาอีกแล้วกูพาวนะเออ ไปตีมันต่อใน winter ไอ้เหี้ยเซิร์ฟปิดเดี๋ยวกูไปตีกูไปเจอมันเมืองหนาวกูกระทืบแม่งเลยอะไล่ต่อยแม่งเลยอะ พวกไอ้เล่นมันอยากไปเที่ยวไงทำไงได้ มันอยากไปเที่ยวไปเที่ยวไง ส่วนตัวผมชิลไงไม่มีอะไรอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะได้ใส่กันตอนเมืองเปิด story open server
อู้ในโรงพยาบาลช่วยดึงหน่อย
ไอ้นี่นะ
สองครับ ของเนตแยกไปไกลแล้วกันนะอันนี้ อ่ะมาช่วยแยกของเนตด้วย ของเนตในเมืองหน้าเนี้ย
มันส่วนกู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 มันห้าวมันห้าว
ชุบเลยน้อง ของน้าเป็นหน้าเลเบลคิดในเมือง
คนในแก๊งเราไม่มีเฉยหรอกไอ้เหี้ยคนในแก๊งเรามันไม่มีเฉย ท่านมีกูได้เปิดได้ทืบแล้วไอ้เหี้ยถ้ามันมาสัก10 คนนะเมื่อกี้ หรือสัก15 คนน่ะ
เพิ่งมาแยกในมือ
ถ้ามันไปสัก15 คนน่าจะมันหมดเนี้ย
แย่งเลย
แต่คนในแก๊งเราแม่งไปไหนหมดก็ไม่รู้อะไอ้พวกไอ้เล่นไม่อยู่ปะ พวกไอ้เล่นไม่อยู่มันน่าจะไปเล่นเล่นลาดเล่นอะไรกันหมดแล้วหรือเปล่าวะเหี้ยมันหายหัวหมดแล้วหรือเปล่า หรือมันไปไหนหาไม่เจอเลย อยู่4-5 คนตอนนี้ คนในแก๊งเรามันไม่พอ
ติดยาไหมครับ
ไปไม่ได้แค่10 กว่าคนเองอะ
ฉีดยาไหมครับ
พี่ครับ
ไอ้กล้วยมึงรู้ป่ะ
เอ้ยมีนี่ป่ะ
สิ่งที่กูเผชิญหน้า
ทำไม
มี
อะไร
ไหม ไอ้น็อตมึงเป็นอะไรมึงเป็นอยู่คนเดียวเลยเนี่ยไม่เห็นมีใครเป็นอะไรเหมือนมึงเลยเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไรพี่
เน็ตบ้านมึงกากหรือเปล่าไอ้ควายมึงดู PL ดิ
เป็นอะไรผมไม่ได้เป็นอะไรนะเนี่ยผมบอกว่าสิ่งที่ผมเผชิญอยู่เมื่อกี้แม่งเอาหมดเลยหมดตัวแม่งเอาหมดตัวเลย
ใครมี
ก็เอาดิ
ใครมีเจดอะใครมีเจดบ้าง
มึงก็เอามึงหมดดิ
แม่งเอาเจดผม22 เม็ดไอ้เหี้ย
สวยเดี๋ยวมึงพกไปทำไมอ่ะ
ก็ฟิวก็ผมคิดว่าพี่ผมไหวอะผมก็เลยไปด้วยเลย
ไหวเฮียอะไรแก๊งมีอยู่แค่เนี้ยมันไปไหนกันหมดอ่ะ
ไม่อยู่ขอพักกันแล้ว
พักกันถึงวันไหน
มาลูปแล้วเหรอ พักถึง
พักกันถึงวันไหน
เซิร์ฟเปิดนู่นนะพี่
วันที่เซิร์ฟเปิดอ่ะพี่บอล
พัก15 วันเลยเหรอ
ก็
อาทิตย์นึงไม่ใช่เหรอ
นี้ไม่ใช่เหรอพี่
เออไม่ไป winter มึง meeting ครึ่งเดือนมึงรวยมาจากไหนวะต่อให้เป็นกูว่ากระเป๋าก็สั่นเหมือนกันนะ meeting 15 วันเลยเหรอ
พี่บอลขอ
รวยจังอะ
พวกพี่เล็กขอไปกันแค่3 วัน
แก๊งเรามีแต่สุลต่านหรือไงเออนั่นแหละไปแค่3 วันแล้ววันที่เหลือไม่ได้ไปเล่น winter เหรอไปกระทืบมันต่อดิ
พี่แล้วกลับมา
ใครโทรมาวะ
เอาอาหารมาดิ
มีโทรศัพท์ไปกล้วย
โดนปล้นหมดเลยเนี่ยพี่
แม่งมีตังค์เบิกรถด้วย
มันปานี่เอาโทรศัพท์กูไป
เออมันไม่เอาโทรศัพท์ให้กูเลย
เบิกรถดิเบิกรถดิไม่มีรถสี่รถโลรถเหี้ยอะไรยังไงเบิกดิได้ร้านมาแล้วด้วยเฮีย
รถซิ่งมาแล้ว
ไปร้านนี้ไปร้านนี้เอาร้านก่อนดิร้านเบียร์เนี่ย
เจอที่ไหนเล่นได้เลยไหม
เออเล่นได้เลยไหมก็กระทืบมันวะไอ้เหี้ยเนี่ยมันน่าอยู่ไม่พ้นแถวนี้หรอกมันก็เรียกเพื่อนมาเลยขอข้าวขออาหารนะฮัลโหลครับทำไมที่จีมีอาหารไหมสักจาน
ไม่มีเลยพี่
ไม่มีอะสักใครมีไหมสักจานหนึ่ง
มีน้ำส้มครับมีน้ำส้ม
ไม่เอาน้ำส้มอ่ะอยากได้อาหารนะ169ครับ
แดกมีปะ
ได้แล้วขอมากขอมากเราต้องนั่งปะไม่ลงนั่งเลยลงนั่งเลย
ลงนั่งเลยพี่
ไม่ลงนั่งเลยลงนั่งเลย 20G 20G ลงนั่งเลย
ไปลงนั่งไหนกะ
มามีอีกไอ้นั่นด้วยไม่ใช่เหรออ่ะสามเอ้ยเองไปก่อนได้ไหมสับสนเนี่ยเออไปมา3 2 1เริ่มมึงนั่ง3 คนเลยอ่ะ3 2 1เริ่มเออมา3 2 1เริ่ม
จะได้เท่ากันด้วย
มาควักอาวุธไม้มีด3 2 1ควักมาเจอสีเทานี่ไอ้นี่ไอ้เทเวนตีเจอสีส้มนะเจอสีเทานะมามึงมีอยู่3ตัวเนี่ยมาดิมาหายที่หน้าเขาเองเนี่ยสู้ได้หรือเปล่าว่ามา3 คนน่ะควยแก๊งกูแม่งไปไหนกันหมดมาขอลั่นหน่อยมาขอจริงนะ
กูก็ไม่รู้
ครับ
FN 5
คุณบังไปทำอะไรไว้ครับทำอะไรแก๊งผมไว้
เปิดแก๊งมึงไงมึงคล่องอะไรไหมล่ะมึงก็รอหลังเซิร์ฟเปิดกูเอามึงไม่ต่ำกว่า150 ใบอ่ะไอ้เหี้ย
เอามานี้เอามานี้เอามานี้
เอามึงก็มาเดสัตว์มึงก็มาเดมึงก็มาเดมึงมาเดมึงมาเดมึงมาเดไอ้เหี้ยมึงมาเดเป็นควยอะไร เก่งให้ได้ตลอดมึงเก่งให้ได้ตลอดนะไอ้เหี้ยกับ MK มึงยังไม่ไหวเลยกระจอกเลยไอ้เหี้ยกับ MK มึงยังแพ้เขาอยู่เลยตัด ควยอะไร
มาดิมาดิ
ได้
จะเล่นหรือจะพามจะเล่นหรือจะพาม
สวยเดียวน้องพี่
จะเล่นหรือจะพาม
สวยแล้ว
ไล่ฆ่าพวกกู
จะเล่นหรือจะพามครับ
ผมจกเลยแหละไม่สนด้วย
จกเลยพวกกูยังไม่ได้เอาอะไรเข้าตัวมึงก็จกเลย มึงก็จกดิควาย ได้ไอ้เหี้ยมันคนเยอะแล้วมันห้าวมันเห่า เห่าหอนใหญ่คนเยอะแล้วเห่าหอนใหญ่ เห่าหอนใหญ่เลยนะไอ้สัตว์
โอ้แม่งไม่มีอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเอาหัวหอมไปว่ะ
ตัวไหนของเยอะวะตัวไหนของ
หิวของหิวของจัดหิวของจัดไอ้เหี้ยมาตามหาของไอ้เหี้ยจนเลย มึงก็ไปเอากับโคตรพ่อมึงว่ะไอ้เหี้ยมันคงมีให้มึงอะของอะ นั่นน่ะเอาในหนองฟานอะ เจอพวกกูเดี๋ยวเจอพวกกูเดี๋ยวมึงเจอบุรุษนี้นะมาขัดขวางร้าน
limited อีกคันนึงแต่งแป๊บนึงเดี๋ยวมา
นี่ limited อีกคันนึงไปแต่งเงี้ยวมันจะมีสักกี่คันไหมไอสัตว์เอ้ย หิวจัดไอ้นี่จกอย่างเดียวหิวจัด จกอย่างเดียวหิวจัดไอ้นี่อยากไอ้นี่อยากไอ้เขาเรียกอะไร อยากเอาของเหลือจากเพื่อนตัวเองไอ้เหี้ย หิวจัด ควาย ได้มาขัดขวางร้านกูมึงก็ไม่ได้งัดนะวันเนี้ย วันนี้มึงก็ไม่ได้งัดนะกูก็เอามึงเรื่อยๆอ่ะ กูไล่ฆ่ามึงตามงัดร้านอ่ะกูไปเดินจกฟรีด้วย ไหวอยู่แล้วมันยังแพ้นี่อยู่เลยมันยังแพ้ MK อยู่เลยสู้ผมไม่ได้หรอก สู้ไงสู้ไม่ไหวหรอกน้องเจอกันพรุ่งนี้น่ะ สู้ไม่ไหวหรอกการันตีแล้ว confirm ไม่อยากเปลี่ยน UI ธนาคารว่ะ คอปก่อนธนาคารเนี่ยต้องเปลี่ยน UI มันโง่ไป พี่ก๊อฟเขาได้อ่านบ้างไหมวะไอ้เหี้ยเหมือนไม่อ่านอ่ะ แม่งแบบเหมือนกูคุยงานกับผีอ่ะ อยู่หรือเปล่าวะ โอ้ยเจริญละ
ว่าบอล
พี่ก๊อฟได้อ่านแชทผมบ้างไหมเนี่ย
อ่านพี่เกียร์ตอรี่ในเมืองอยู่
ได้อ่านแล้วพี่เข้าใจใช่ไหม
ส่งแก้แล้วไอ้กูบอกเขาแล้วส่วนในเรื่อง
มีอันใหม่ธนาคารด้วยพี่มันดูโง่ไป
ธนาคารมันต้องเขียนสคริปต์ใหม่
ไม่ UI มันอ่ะพี่
เออนั่นแหละต้องเขียนสคริปต์ใหม่ไอ้สคริปต์เนี้ย UI แก้ไม่ได้อันนี้พี่ list ไปแล้วว่าต้องทำใหม่
ได้งั้นรีบไปเลยเราต้องเขียนใหม่โอเคหลังอัปเดตโอเคพี่
พี่รีบไปแล้วพี่รีบไปแล้ว
จ้ะ ได้เอาพวกกูไม่ให้ได้ผุดได้เกิด ไอสัตว์มันเอาพวกกูไม่ให้ได้ผุดได้เกิดเลยนะเฮีย มันจะดูพวกกู แก๊งเรามันไม่เต็มแก๊งเราไม่เต็มและแก๊งเราวันนี้มันไปเที่ยวกันมันไม่อยู่กันเลยอะไอพวกไอเลสแบบ โดดน้ำเล่นอยู่ไอ้เหี้ย มาคงมาได้อะโดนหมดแล้วเนี่ยโดนหมดแล้วน้องโดนหมดแล้ว เออทำอย่างนี้นะทำต่อไปทำต่อไปไอ้ควายทำต่อไป เดี๋ยวกูจะรอดูวันที่มึงโดนส้นตีนนะดูดิว่ามึงจะใช้แผนปิดตาจัมโบ้ไหมไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะเอาให้มึงปิดตาแบบสองข้างเลยรอบเนี้ย เอาแบบจี๊ดเลย มึงรีบๆนะไอ้สัตว์ อย่างนี้นี่มันหน่อยดิวะโอเคมันมีไฟ นะ เห็นไหมแพ้มีเคมาแล้วแก๊งมันดูซบเซา เดี๋ยวโดนพวกกูต่อกูจะเอาแบบงอมเลย เซตนี้เป็นยังไงบ้างวะผมว่า ไม่เท่าไหร่ว่ะเดี๋ยวเอ้ยอย่าไปว่ามันอย่างนั้นเฮียเรื่องมันเก่าไปแล้วรอบเนี้ยมันคือศึกใหม่ของพวกกูเว้ย น่าจะมีอะไรเดือดๆรออยู่หลังเซิร์ฟเปิดเนี่ยมันถึงมีไฟรอเซิร์ฟเปิดหน่อยนะตั้ง10 กว่าวัน ได้ลั่น นี้ได้ลั่นเลยครับผมเดี๋ยวไปดูผมว่าเอ้ย ผมวางกล้องใหม่แป๊บ มันขวางไฟผม ตัดผมเหรอผมเล็มผมไม่เฉยไม่ได้ตัดผมก็ยาวเหมือนเดิมอ่ะ ผมรวบผมไม่เฉยเนี่ยผมเป็นอะไรกับผมวะ
ได้ครับ
ผมมันยาวถ้าสมมติผมเอาลงมาโป่งเนี้ย มันก็ปิดตาปิดอะไรหมดอ่ะ
เอาศพวันเปอร์เซ็นต์
อย่างเงี้ยนะทรงแบดแล้วทรงแบบทรงช่างทรงแบดอะไรอย่างเงี้ยแหละ ผมด้านบนผมไม่ได้ตัดผมเล็มไม่ใช่ แม่งไม่รู้ไม่มันไม่รู้จักไอ้นี่ เรื่องนึงว่าคนผมรวบผม ซอยหน้าม้ามาด้วยซอยให้มันบางอะ <coughs> ซอยหน้าม้ามานิดนึงซอยให้มันดูบางๆ เป็นผิดกินจุครับโอ้โห ถ้าก่อนหน้านี้นี่ ไม่ไหวเลย
ผมไปเอา
ตอนนั้นน้ำหนักผมลงไปจะเป็น10 โลแล้วนะ ลงไปเยอะแล้ว เสื้อหลวมแล้วตอนนี้
แยกหลังอู่
ไปฟิตเนสทุกวันน่ะ
ดึงหน่อยครับ
สวยจัดเลย ล่าสุดเท่าไหร่ละ79ประมาณ80
ในเมืองใช่ไหมคะ
ประมาณ7หลัก
ในเมืองใช่ไหมคะ
ใช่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 
79มัน ไม่ได้ cardio ไง
เลยเนาะ
weight อย่างเดียว ถ้า cardio มันก็ลดไวแต่ว่ากล้ามมันจะไม่มีอะ
กินยาได้ครับคุณหมอ
ได้ค่ะ
หูหายยังไม่หายครับเนี่ยใส่หูฟังไม่ได้